เอ้าพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ ผมมาที่ร้าน ขายต้นไม้นะครับ ลองดูเอาเด้อนะ ปั๊บ ร้านต้นไม้ ศาลาลำดวน ทางไปสระแก้วนะครับไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ผลไม้ป่าและไม้อะไรนี่ตามสั่งทุกชนิด นี่ครับเบอร์โทรตามนี้เลยเด้อ นี่ครับ 0871417443 เจ้าของสวัสดีครับ ชื่ออะไรนี่
ส่ง
บุญทรง
ลูกน้อง
อ๋อน้องนะ
มืดตึ๊บมาแล้ว
มืดตึ๊บฝนก็จะมาแล้ว โอ้มีทุเรียนด้วยนี่ โอ้หลายอย่างนะครับพี่น้องนี่ โอ้ยางนายางนา เดี๋ยวรีวิวนะครับ นี่ ใครสนใจเด้อ กล้าไม้ป่า เนี่ยมันก็จะมาจากกบินบุรีเลยแหละพี่น้องนี่ มาจากกบินบุรีนะครับ เราจะไป สระแก้ว นี่ทางไปสระแก้วเนี่ย นี่ป้ายมันอยู่ข้างทางนี่ตรงศาลาลำดวนนั่นเลย ดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ฝาง นี่ ฝาง20 บาท สักทอง10 บาทอันนี้พ่อเมล็ดบ่
เป็นเนื้อเยื่อครับเป็นเลี้ยงต่อ
ต่อใช่ไหม
ครับ
10 บาทแล้วเมล็ดไม่มีเหรอ
เม็ดไม่มีครับ
เม็ดไม่มี
นี่จะโตไวกว่า
อันนี้เป็นตอนะครับ10 บาท ฝาง20ไอ้ เอ้ยโอ้ เดี๋ยว อันนี้ผมพาน้องชายมาดูนะครับอันนี้พยุง จักบาทนี่
ต้นละ10ครับ
อ๋อพยุง10 บาท ไป พยุง10 บาท คัดเอาเลย ไอ้แล้วเราไซส์ใหญ่นี่ล่ะ
ไซส์ใหญ่20
20ไอ้
ตัวเล็ก10
ไซส์เล็ก10อันนี้ไซส์ใหญ่ได้พี่น้องนี่2 ฟุตเลยนะนี่20 บาท ไซส์เล็กนี่ก็ประมาณ50 เซนมั้ง40ถึงฟุตนึงน่ะ30-40 เซน อันนี้10 บาท
นี่10 บาท
10 บาท ยางนาล่ะ
10กับ20
อ๋อยางนาฟุตหนึ่ง ฟุตหนึ่งนี่20 บาท อันนี้20 เซนประมาณ20 เซน 10 บาท
10 บาทถุงเล็กมันจะเป็นไม้ถุงเล็ก
ถุงเล็ก
เอาไปตามเบอร์
2 คูณ 6ใช่ไหมนี่
น่าจะใช่
น่าจะใช่ โอ้เยอะพี่น้องนี่ โอ้สงสน ทุเรียนกี่บาทต้นทุเรียนน่ะ
นี่ตัดไป
แล้วแต่ไซส์เหรอ
ตอนนี้ถ้าตอนนี้300เนี่ย
โอ้
พวงมณี
ไซส์ใหญ่300
300 305เล็กก็แล้วแต่ไซส์ข้างในนู่น
อ๋อ เดี๋ยวผมพาเดินพี่น้องเดินดู ตามป้าย
ได้
เว้ยให้มันมาเตะออกนี่ โอ้ เตะออกทำไมอ่ะ นี่20 บาทพี่น้องนี่ยางนานี่ยางนา20 บาท เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอ้เยอะ ร้านใหญ่เด้นี่ ติดถนนเลยเด้อนี่ นี่ยางนาประมาณนี้20 บาท ดูนี่ก่อน ต้นอะไรเนาะพี่น้องนี่ เขาเขียนไว้ว่าดำเนินนี่ไม่บอกราคาเด้อ เอาใหญ่ขึ้นมาหน่อยสักทองอีก15 บาท โอ้ หลายอย่างนะครับ ป้ายเยอะแยะ ต้นอะไรวะเนี่ย อันนี้20 บาทเนี่ย นี่ อีทอน พี่น้องเคยเห็นต้นอีทอนไหมนี่เขาเขียนไว้นี่อีทอน20 บาทนะพี่น้องประมาณสักฟุตหนึ่ง นี่ฟุตหนึ่ง มีต้นยอด้วย อันนั้นทับทิม20 บาท ครับมีขี้ลงขี้เหล็กอีกเนี่ย ขี้เหล็กก็20 บาท ก็ประมาณ50 เซน ต้นอะไรวะนี่ เดี๋ยว นี่พี่น้องนี่ เขาเขียนว่าอะไร ชมพูพันทิพย์ อะไรชมพูพันทิพย์ชมพูพันทิพย์อ่ะ20 บาทนี่ โอ้2 ฟุตแล้วเนี่ย50-60 เซนนู่นนะ โอ้นี่มะละกอ เนี่ย พันธุ์อะไร เหลืองพัทลุงบอก ก้านสีม่วงลูกสีเหลืองนี่ เฮ้ผมพามาดูนี่เองนี่ ไฮไลท์โอ้นี่พี่น้อง ไฮไลท์เลยได้นี่ นี่ นี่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 มันลูกมันจะเป็นอย่างนี้นี่ ที่สวนผมปลูกไว้ไม่เห็นเป็นอย่างนี้ไม่รู้ สงสัยมันกลายพันธุ์เปล่าของผม นี่ของจริงเนี่ยพี่น้อง ของจริงเนี่ยนี่ ลูกก็ประมาณนี้แหละลูกไซโลอ่ะ ประมาณเกือบโลหรือโลนึงนู่นแหละ นะครับ ก้านสีม่วงๆนี่แหละลูกสีเหลืองนี่ สวยงามด้วยนะผมถ่ายรูปไปสักกึกก่อน โอ้สวยงามสวยงามพี่น้อง เดี๋ยวไปถามมาให้มันพันธุ์อะไร เป็นนี่มาจากใต้เนาะนี่ สวยเลยสวยงามเลยพี่น้อง นี่ก็พยุงนะครับพยุง เยอะไปหมด มะฮอกกานี20 บาท นะครับ ดูไม้ป่ามันอยู่ข้างนอก โซนหนุนยาวนู่นแหละ เดี๋ยวเดินดูให้หมดเลยพี่น้องวันนี้เดินดูให้หมด นะครับ มีอะไรบ้าง นี่ อันนี้20 บาทพี่น้อง เหลืองอะไรนี่ เหลืองปรียาธร20 บาทประมาณฟุตกว่า เป็นอะไรบ้างเนาะเนี่ยมีตะเคียน อันนี้เป็นแคนา20 บาท อันนี้เป็นตะเคียน แล้วก็พยุง จะมีไผ่ด้วยเนี่ย ลองเดินดูนะครับ เดี๋ยวเข้าประตูนู้นก็ได้ เยอะเยอะเยอะ โอ้นู่น ไอ้นั่นมะกอเรียกมะกอพันธุ์อะไร
เหลืองกระบี่
อ๋อเหลืองกระบี่พี่น้องเมื่อกี้ที่ไปถ่ายให้ดูเหลืองกระบี่
กำลังเพาะพันธุ์อยู่
มีพันธุ์ไหม
กำลังเพาะ
อ๋อกำลังเพาะพันธุ์นะครับพี่น้องเหลืองกระบี่กำลังเพาะ อันนั้นอะไร มะฮอก
เพาะนี่
มีแค่นี้เหรอ
แค่นี้
ต้นเท่าไหร่เนี่ย
10 บาท
อะ
10 บาท
ขายแพงแท้
แหม
โอ้ยมันต้นเล็กหนึ่ง
เอาไปตัด
มะฮอกกานี10 บาท
เอาไว้เป็นเดือนก็โต
นึกมันจะ5 บาท นี่เป็นมะกอกน้ำ อันนี้อะไรพยุงไม่ใช่ป่ะเนี่ย
5
โอ้ไม้มะค่าโมงพี่น้องอันนี้กี่บาทเนี่ย
10 บาท
มะค่าโมง10 บาท ประมาณ50 เซน10 บาทพี่น้องเนี่ย สวยงามนะครับ นี่ อันนี้เป็นไม้ป่า โอ้ขนุนนี่พันธุ์อะไรบ้างนี่
มาเลทองประเสริฐ
มาเลทองประเสริฐ
ปลายปี
ราคาเหรอ
แดงสุริยา
นี่แดงสุริยา ขนุนแดงสุริยา120 บาท นี่ประมาณนี้แหละ นี่ ประมาณนัก โอ้2 ฟุตกว่าละพี่น้อง อันนี้หมอนทอง150มันมีหลายไซส์นะทุเรียนมีหลายไซส์ นี่ชะนี250นะ นี่ อันนี้อะไรวะเงาะ อันนี้ลองกองโอ้หมายผลก็มีเลยนี่ติดป้ายเอียงถ่ายเอียงเลย ลองกอง250 บาท อันนี้ทุเรียน เฮ้ยขนุน ทองประเสริฐ150อันนั้นอะไรมาลี นี่มาลี150เหมือนกันโอ้ต้นใหญ่ละพี่น้องประมาณสัก โอ้เมตรกว่าน่ะ นู่น เมตรกว่าเมตรกว่า เด้อ โอ้นู่น ร้านใหญ่นะครับพี่น้องนู่นสุดลูกหูลูกตา หลายพันด้วยนี่ หลายอย่างด้วยนี่ นี่น้อยนาก็มี นี่ น้อยนาอะไรวะปากช่อง80 บาท น้อยนาปากช่อง80 บาท ประมาณสัก โอ้67 เมตรเกือบเมตรนะ อันนี้ขาวน้ำผึ้ง90 บาทส้มโอ เนี่ยประมาณนี้ ประมาณเมตรหนึ่งอ่ะ ยาวไปมี โอ้ นี่อะไร มะค่ากับไอ้ พยุงไหหลำมั้งนี่ อันนี้สตอใต้เอ้าโอ้มันมาอยู่ไกลแท้นี่ มาถึงศาลาลำดวนมาทางสระแก้วเลยสตอใต้120 บาทเมตรหนึ่งสูงเมตรหนึ่ง อันนี้ชะมวง ต้นชะมวงนี่60 บาทโอ้ ประมาณ50 เซน พวกนี้อะไรวะ โอ้นี่ละไมละไม ละไมมี120ประมาณเมตรหนึ่ง ไหนมีอะไรอีกในร้าน อันนี้เพาะเองหรือรับเข้ามา ต้นไม้นี่ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะรับ
อ๋อรับเข้ามาเหมือนกัน รับจากไหนนี่
มา ตั้งแต่พิษณุโลกขอนแก่น
โอ้ อ๋อ
นครสวรรค์
แล้วผมมาส่งให้นี่เอาไหม
ถามเถ้าแก่เขาดู
อ๋อเท่าแก่อยู่ไหนนี่
อยู่บ้าน
โอ้เท่าแก่อยู่บ้านเอง อันนี้เขาสั่งไว้บ่นี่
ยังไม่ได้สั่ง
อ๋อ โอ้มันขายหลายอย่างตัวนี้ ถังดงถังดำอุปกรณ์การเกษตรด้วยเด้นี่ กระถงกระถางฝักวงฝักบัว นี่ เยอะเยอะเยอะอยู่ อ๋อส่วนใหญ่รับเข้ามา ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ โอ้มีนี่ ปาล์ม มาเลยบอกว่า พี่น้องใครดูก่อนคอมเมนต์มาเด้อเขาเรียกปาล์มอะไร ปาล์มเอ้ยปงไม่ใช่ปาล์ม น่าจะเป็นปงเหรอ ปงเม็กซิกันหรือปงมาเลยปะ อันนี้อะไร มะนาวด่าง พี่น้องเห็นไหม มะนาวด่างบอกเขาเขียนไว้เนี่ย180 บาทประมาณเมตรหนึ่ง มะนาวด่างเอ้ยมะนาวด่างนี่กินลูกได้ไหม
กินได้ครับ
เหรอ
ลูกก็เหมือนเลมอน เขาขาวเหมือนกัน
มะนาวด่างนี่นะ ลูกเหมือนเลมอน
ลูกก็ใหญ่ของเรียวๆหน่อย
อ๋อ
ลูกใหญ่ ลูกก็กินได้มันโตด้วย
มะนาวด่าง โอ้นึกว่ามันกินไม่ได้ นี่แหละครับทางเข้ากันเป็นอย่างนี้มาข้างใน นี่เลยตรงยูเทิร์นเลยนี่ ครับ นู่นยูเทิร์นเลยเนี่ยมาจากกบินทร์บุรีจะไปสระแก้วเนี่ย ใกล้ๆถึงกับกาสอนนั่นนะ กิโลเมตรที่234ช่วงที่ถนนนี่ นะครับ ร้านต้นไม้ตลามดวน ครับ ตัวแทนจำหน่ายยูคาก็มีด้วยนี่ ต้นเท่าไหร่ยูคา
เกรดบี5 บาทเกรดเอ5 บาท 50
เกรดบีเกรดเอพันเนื้อเยื่อป่ะ
เนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่ออะไรเคอะไรเนื้อเยื่อ
A7
A7
K
K7
D 5 บาท A 5 บาท 50
D 5 บาท A
A 5 บาท 50
อ้าวตามนั้นพี่น้อง นี่ เบอร์โทรเข้านี่ ไม่รู้น้องชายผมได้อะไรมั่งก็ไม่รู้ เอาให้เลือกเอา สงสัยมาแล้วจะติดใจมั่ง
ทอง
สักทองอันนี้มันเป็นพันธุ์รากนะ ไม่ใช่เม็ด อันนี้อะไรวะ โอ้ไม่รู้จักเว้ยนี่ไม่มีป้ายเว้ย ต้นอะไรมั่งเด้อพี่น้องเนี่ยไม่รู้ อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
มะม่วงหิมพานต์นี่
อ๋อมะม่วงหิมพานต์20 บาทโอ้ เราก็ลืมๆหลงๆลืมๆนี่นะมะม่วงหิมพานต์ ประมาณ50 เซน นี่มีหมดเลยนี่ โกสงโกศล อิดบล็อกนี่ป้ายเห็นไหมบางหลักกิโลเลยนี่ นะสระแก้ว9 กิโลจากกบินมา9 กิโลเปล่าเฮ้ยไม่ใช่เห็นสระแก้วอีกเหลือก่อนจะถึงสระแก้วอีก9 กิโล นี่มีลงมีดินพร้อมด้วยเลย ครับ เนี่ย มีดินพร้อม ขายน้ำพี่น้องใครสนใจเด้อ มาได้ นี่แหละร้านใหญ่เลย นู่น โอ้จันผาต้นนี้เนี่ยฟอร์มสวยด้วยเนี่ย นู่น เรื่องเราคงราคาแต่เขาไม่ติดไว้นะพี่น้องมาถามเอา มีเยอะอยู่ด้วย ดูเลยจันผา นู่นต้น เดี๋ยวข้างใน นู่น นี่ ป่าจันผาเลยเนี่ย นี่ฟอร์มที่สวยเลยเนี่ย หลายอย่างอยู่ แต่ผมชอบไม้ป่ามากกว่า ครับ ก็ประมาณนี้ <coughs> เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะน้องราคาก็เป็นกันเอง นะครับ ราคาเป็นกันเอง ตอนนี้ฝนก็จะตกแล้ว นะครับ นี่ประมาณนี้แหละ เนี่ยย่างหน้าเนี่ย เต็มไปหมด มีหลากหลายนะครับพี่น้องมีหลากหลายอยู่ <coughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้า อยากได้ก็มาสั่งซื้อสั่งหากันได้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ